อันนี้ก็คือการต่อสู้เทิงเรือนะครับ การต่อสู้เทิงเรือเนี่ยก็อาจจะใช้การประชิดตัวแน่ ต้องใช้ความเร็ว นะครับใช้ความเร็วในการ ต่อสู้ เพราะฉะนั้น ปืนบางเทื่อมันอาจสิ ใช้ บ่ได้ผล 100% นะครับเนาะเพราะว่าเป็นปืนยาวนั่นเอง แล้วบัดที่นี่ก็ ทดลองนะครับ ขอทดลองว่าการใช้ปืนกับใช้มีด มันสิเป็นจั่งใด ตัวใดมันสิเป็น ระทึกกว่ากันว่าซั่นเถาะ มันสิระทึกบ่ซั้นเด้ บัดทีนี้ ใช้ปืนไปนะครับเนาะ ปัญหามันก็คือว่า เรายืนซุ่มยิงเนี่ย ปืน เราบ่ได้เก็บลูก นะครับบ่ได้เก็บกระสุนว่าเถาะ ใช้ไปปืนมันก็เบิด หมดลูกได้คือกันว่าซั่นเถาะ บัดทีนี้พอหมดลูก สิ่งที่เรา ต้องใช้นั่นก็คือมีดพกนั่นเองเนาะ เมื่อลูกปืนหมด เราก็ต้องใช้มีดพก นะครับ เบิ่งว่าสิให้ ทุกคนเบิ่งว่าการใช้ปืนนะครับ มันก็ดีอยู่คือกันแหละ แต่ว่ามันก็มีขีดจำกัดของการใช้ปืนคือกันนะครับนะบ่แม่น ชีวิตจริงหรือว่าเกมนะครับเนาะเป็นเกมก็ดีชีวิตจริงก็ดี มันก็ คือกันนะครับนะมันก็ ทำมาจากจำลองมาจากชีวิตจริงคือกันแหละ แต่เกมก็คือเกมนะครับเนาะอย่าเอาไป ใช้เป็นเยี่ยงอย่างพี่ๆน้องๆคนที่คิด มันในอารมณ์นะครับเนาะเล่นเกมก็คือเล่นเกมนะเห็นบ่นะครับ ปืนเรามันใช้ได้จำกัดก็คือลูกปืนเรามันหมดใช้มีดดีกว่าว่าเถาะ น่าสิโอเคกว่าแต่เราต้องเร็วกว่าปืน ว่าเถาะปืนนี่ปืนยิ่งปืนยาวนะครับเนาะยิ่งกว่าจะเล็งได้นะ ยิ่งกว่าจะเล็งได้นี่บ่แม่น ว่าสิเล็งปั๊บยิงปั๊บเลยเดะ ใน เหตุการณ์อัตคัด นะครับ มีดดีกว่าว่าเถาะ การใช้มีดดีกว่าเราได้แต้มหลายกว่า เพราะว่าเราฆ่าได้หลายกว่านั่นเอง นี่คือข้อจำกัดของปืนของมีดนี่แต่คันมีดนี่เราไปใช้ในพื้นที่โล่งๆนี่ก็ตายได้คือกันว่าเถาะ พื้นที่โล่งๆ เพราะว่าเขามีโอกาสได้เล็ง อย่าห่างโตว่าเถาะ เราต้องแล่นเข้าประชิดโตอย่างเดียวว่าเถาะการใช้มีด คันเรายืนอยู่ห่างๆนี่ใช้บ่ได้ผลแล้วว่าเถาะ เราเด็กมีดบ่เก่ง แต่ในเกมนี้นี่เราก็สามารถปามีดได้คือกันนะครับเนาะ เราสามารถปามีดได้คือกัน ยืนอยู่ไกลๆเราก็สามารถปามีดได้ว่าเถาะ เออ น่ะเห็นบ่ปืนมัวแต่เล็งกัน มัวแต่เล็งว่าเถาะ ยิงกันบ่ค่อยถูก สู้ ไปได้ล่ะ ไปได้ล่ะ เฮ้ย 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 เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เอาอีกในเปียงจาน ว่าจั่งใดล่ะหมอนี่ นะครับเนาะ เกมนี้นี่มันก็ถือว่าโอเคเดะ แต่สนามแต่ละสนามมันก็บ่คือกันว่าเถาะ แต่ละแผนที่นะครับเนาะ ว่าเราสิไปสู้กันบนเรือ หรือว่าเราสิไปสู้กันเทิงตึกร้าง หรือว่าเทิงเกาะร้าง ทุกที่นะครับ มันก็ถือว่าโอเคดอก แต่ว่ามันแฮ่งเป็นจั่งใดดอกนะครับเนาะ แล้วแต่คนมัก อันนี้ก็เป็นทหารนะครับ การทำภารกิจนะครับบนเรือ แล้วก็มันก็สิมีอีกสนามหนึ่งค่อนข้างที่เป็นสนามใหญ่คล้ายๆกับ PUBG หรือว่า Free Fire นะครับ เป็นคล้ายๆกัน มันมีสนามที่เราต้องโดดร่ม เราต้องโดดร่ม ตัวนั้นก็คล้ายๆกับ PUBG ที่มีสัตว์ประหลาดนะครับเนาะ คล้ายๆกับ PUBG นั่นเอง เฮ็ดออกมาคล้ายๆกันนะครับ แต่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่ามันสามารถชุบชีวิตได้นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าเราสิตายแล้วหมู่เราก็สามารถชุบชีวิตเราฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง ในการต่อสู้นะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าหมู่เราไปเก็บข้อมูลของเราได้ มันเฮ็ดออกมาคล้ายๆกับเกมอิหยังฮึ เกม Cyber Hunter นะครับ เกม Cyber Hunter แบบเกมคล้ายๆหุ่นยนต์นะครับ Cyber Hunter ที่สู้คล้ายๆกันนะครับเฮ็ดเกมออกมาคล้ายๆกัน เกมนี้กับไซเบอร์นี่ก็คล้ายๆกันนะครับ นี่ก็คือการใช้มีดเนาะ การใช้มีดในพื้นที่ที่มันอัตคัดแบบนี้เราใช้มีดน่ะก็ถือว่าโอเคเลยว่าเถาะ แต่เราต้องเร็วกว่าปืนเดะ เราต้องจู่โจมแบบประชิดโตเร็ว เราอย่าไปอยู่ห่างว่าเถาะ นี่ก็คือการทำแต้มเนาะ การทำแต้มมาเบิ่งตอนสุดท้ายนะครับ เบิ่งตอนสุดท้ายว่าเราเฮ็ดแต้มได้หลายปานใดเห็นบ่ครับ เราก็สามารถเฮ็ดแต้มได้ถึง 4,000 5,000 แต้มนะครับเนาะ โดยที่หมู่นี่ใช้ปืนก็ประมาณ 500 หรือ 600 แต้มเท่า